เป็นไงผมปัน
บ่ได้แบ่ง
อร่อยครับผม
ไม่เท่าอะ
มาเถอะ
ค่ะ
สวัสดีครับ พริกตาแดงเหมาะๆ นะครับเนาะ
ผักนี่ลูก
สุดยอด
เหนียวดีเนาะ
ตอนนี้รีวิวน้ำพริกตาแดงครับ น้ำพริกตาแดงคนเมืองเขา
ค่ะ อ่ะ
นี่ข่า กับน้ำพริกหน่อข่านะครับเนาะ มาครับ กิ๋นข้าว อันนี้กิ๋นข้าวงายกั๋นเนาะ มันจะกลายเป๋นฮ้องข้าวอย่างนี้
ตอน
ข้าวตอนเนาะ
อ๋อ น้ำพริกหน่อข่านะ น้ำพริกหน่อข่า
สุดยอดครับ ตอนเอาผักต้มนี่เหรอ ผักต้มนี่ขายเนี่ย ที่เห็นอยู่นี่เป็นน้ำพริกตาแดงนะครับ ปองปอนลองซดของคอดมัน เนี่ย เรากินแบบเมืองๆ ก็จะกินกับข้าวกันแบบนี้นะครับเนาะ วันนี้เราอยู่กับคนเมืองนะ แม่ยาย ที่อำเภอแม่จันนะครับ ปองปอนใส่
ครับผม
โอ้โห เป๋นไงพ่อง สวัสดีพี่น้องปองปายเหมือนกันครับ สวัสดีพี่น้องปองปายอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เจอกันบ่อยๆ ครับ มีอะไรก็มาสู่มาเล่าฟังกันครับ หลังจากเราก็เปลี่ยนอาชีพมาขายของออนไลน์ครับ มีอะไรแล้วก็อยากจะบอกกล่าวแฟนเพจเพื่อนๆ นะครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นน้ำพริกตาแดงครับ น้ำพริกตาแดงกับผักต้มนะครับ นี่ฟักทอง เนี่ยสุดยอด น้ำพริกตาแดงเนี่ย ฟักทองครับ ใครก็รสชาติอร่อยมาก แซ่บๆ มากเนาะ สุดยอดเลย สุดยอดเลยครับ น้ำพริกตาแดงครับ น้ำพริกถั่วเน่าของคุณย่า คุณย่ากับคุณยายนี่ก็มีฝีมือในการทำอาหารเก่งคนละอย่างนะครับ นี่ครับ สุดยอด ก๋วยเตี๋ยวอะ ของปอใส่น้ำพริกเนาะ แล้วก็มันมีหมูอบจิ้มแจ่วด้วยนะครับ เนาะ เป๋นไงบ้างปอน วันนี้ขับรถลุกแม่สายมากิ๋นกับข้าวนะครับ ตี้บ้าน
อร่อยครับผม
ลำครับ อู้กำเมืองอะ
ข้าวเหนียว
ลำขนาด
ลำขนาดนะ อ๋อ โทษ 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 เนี่ย พริกตาแดงอะ กิ๋นกับผักต้มอะครับ แล้วก็มีผักชะอม กำเมืองฮ้องผักละนะครับ
อันนี้หน่อข่า
หน่อข่า นี่แม่ไปเอาไหนมาครับ นี่ครับ นี่ก็เป๋นแม่คุณสร้อยนะครับ นะครับ
อันนี้ฟักทองเลยก่ะ
ฟักทอง
อันนี้ครับ มะเขือ มะเขือหยังเปิ้นว่านะ
มะเขือยาว
มันจะ
มะเขือยาว มะเขือยาว
มีมะเขือมื่นด้วยเนาะครับเนาะ เฮ้ย มะเขืออย่างนั้น
อันนี้บ่าน้อยเปิ้นฮ้อง
อ่อมน้อย
บวบ
บวบครับ
บวบ บวบครับ
กลางบวบ
กับมะเขือ มะเขือยาว มะเขือยาว
ฟักทองนึ่งนะครับ ฟักทองนึ่งแล้วก็
อันนี้อะไรอะ
จิ้มน้ำพริก นี่ผักหยังเนี่ย
สารภี
ผักสารภี
ดอก
ดอกสารภี
ผักสารภีนะครับ
มันจะออกหวานๆ
นี่ยามแลงพาซวบเนาะครับเนาะ อันนี้ยามแลงพาซวบ <laughs> น้ำพริกถั่วเน่า เดี๋ยววันพุธส่งกันนะครับพี่แซม พอดีวันนี้คุณย่า ทำไม่ทันนะครับ คลาดเคลื่อนกันนิดนึงครับ คลาดเคลื่อนกันนิดนึง เดี๋ยววันพุธส่งให้นะครับ เนี่ยกินกับข้าวเหนียวอร่อยอร่อยครับเนี่ย เนี่ยหน้าตาที่จะไม่เหมือนที่เขาทำขายนะ มันจะแห้งๆ ของเรานี่มันจะเปียกๆ หน่อย เปียกๆ หน่อยแล้วก็
ใส่มะเขือเทศ
อันนี้คุณแม่ทำเองเลยครับ คุณแม่ยายครับ คุณแม่ยาย อร่อย ไปมาหาสู่กันก็ง่าย
แต่บอกว่า
แม่ยายจะอยู่ไหม นะครับ จิ้มแจ่วเนี่ย หมูสามชั้นจิ้มแจ่วครับ ใช้มือนี่แหละครับ ขออภัยนะครับ ต้องใช้มือแบบบ้านๆ นี่แหละ อยู่แบบบ้านๆ ก็กินแบบบ้านๆ นะครับ หมูสามชั้นจิ้มแจ่วครับ งาปังปอนแล้ว
ข้าวเหนียว
ตัดผมทรงใหม่มา น้องปื้มมาไหม ผมกินแล้วเนี่ย แกะหน่อข่ามาหน่อยเนาะ แม่มัน แกะหน่อข่ามาหน่อยเนาะ นี่ครับ หน่อข่าต้มครับ ครับ ข้าวคนเมืองเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับ
ต้องเอาตรงอ่อนๆ
อันนี้ผักชะอม
แบบนี้ เดี๋ยวพี่ชิม ผักชะอม ผักชะอมนะ หรือว่าเรียกว่าผักหละนั่นแหละครับ
ผักหละคือภาษาอะไร ภาษาเหนือ
ผักหละ
ภาษาเหนือ
กำเมืองฮ้องผักหละนะครับ กำไทยก็เรียกผักชะอมนะครับ อันนี้เป็นหน่อข่านะครับเนาะ หน่อข่านี่บ่ได้มีบ่อยๆ เนาะ หน่อข่าเนี่ยเนาะ
ออกปี๋เนี่ยเอาข้าง
ปี๋ออกเตื้อนะ หน่อข่านะ มันจะมีรสชาติหวาน อ๋อ
ภาษาไทยก็หน่อข่าอีก
หวานหอมครับ นี่ครับ อ๋อ โถ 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 เขาต้องมาทำรายการเกี่ยวกับของกิ๋น แล้วคนอันเปิ้นชอบผ่อเนาะ เหมือนพอเนี่ย ฮักนาชาแนลเนี่ย เขากิ๋นกั๋นอย่างนั้นนะครับ คนดูทำไมเยอะจริงๆ ครับเนี่ย เนี่ยน้ำพริกต๋าแดงอะ ตังกิ๋นเมืองของเขาแต๊ๆ เลยนะครับเนี่ย เมื่อครั้งที่ก่อน 2 สัปดาห์ก่อนมา แม่ยายทำน้ำพริกหนุ่มใส่ป๋าแห้งนะครับ วันนี้มาน้ำพริกต๋าแดง เงาะ โถ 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 สุดยอด พุทโธ ธัมโม สังโฆ บุคคโล ดาวคะนอง แล้วก็
แซ่บเลยนะ
แยกกิ๋นซื้อไหนกิ๋นก็ซื้อเต๊อะ ไม่ได้ว่าจะบ่จะลำเหมือนเจ๊อี้นะ บอกไว้ก่อน
พอแล้วครับ
อันนี้ก็
รสชาติเผ็ดๆ หน่อย
นี่ก็ตึง ถ้ามันเหลือนะ จะได้ก็ตึงจะห่อไปเอื้อย หมู่มะเขือเขาได้กิ๋นอยู่นะนี่นะ นี่นะ ตึงจะห่อไป ตึงจะขอแม่ยายห่อไปนะ เหมาะ ไอ้เข็ม ไอ้เข็มนี่ตึงถ้าจะมักห้องนี่นะ ไอ้เข็มไอ้พงนะ
เหลืออยากหื้อเขากิ๋น
นี่นะ บึดนะ บึดค่ำมากิ๋นเนอะ บึดอะ บึดมากิ๋นเนอะ
น่าจะได้อะ
ทำไมถึงน้ำลายไหลอะ ก็มันลำอะครับ <laughs> มันลำนะครับ มันอร่อยครับ ทำไมถึงน้ำลาย
ไม่ใช่ลำแบบว่าลำนะครับ ลำ อร่อยครับ
มันลำ กำเมืองมันแปลว่ามันอร่อยนะครับ ทำไมถึงน้ำลายไหล ป้า คือมันไม่เผ็ดอะ มันปะล่อมดีครับ มันอร่อยแล้วมันปะล่อมนะครับ
มันคืออะไรครับ ปะล่อม
เนี่ย แล้วก็จิ้มแจ่วเนี่ย คนเมืองเขาทำเองหมดเลยครับ นี่มีเนี่ยครับ น้ำจิ้มแจ่วนี่แม่ใส่ข้าวคั่วด้วยก่อครับเนี่ย
ใช่ ใส่มะนาว
ภาษาไตเรียกผักห้า มีผักห้าด้วยนะ ผักห้า ผักห้าไหนอะ
ผักห้าเนี่ย
ผักชะอมนี่กับผักห้า
ผักละ
ผักละ อ๋อ ผักห้าอะ อ๋อ ผักห้าอะ ใจ้ มันจะกะ ผักห้านี่เป๋นผักละเนี่ย
หัวเนี่ย หัวตั้ง
อืม
ไม่รู้อะ
โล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  เนี่ย ข้าวเหนียวเนี่ยครับ
ผักฮะ
ข้าวเหนียวเมาะๆ เลยครับ จิ้มเข้าไปเถอะครับ ไล่เข้าไปเถอะ มันก็เหมือนคนอีสานเขาได้จิ้มกับแจ่วกับห้านะครับเนี่ย ปอด อันนี้มีมะเขือส้มด้วยครับแม่ นี่ใส่มะเขือส้มด้วยครับ
ใช่ ใส่มะเขือส้ม
เพราะว่ามันอย่ามาปะล่อมไว้นะ มันใส่มะเขือส้มนะ ที่ถ้าซื้อกินนะมันจะแห้งๆ นะแม่เนาะ แห้ง
ใส่มะเขือส้มมาลำ แล้วเช่าน้ำมันให้หน่อย มันหอม
อันนั้นเขาไม่ใส่ไง
ตังบ้านถ้าจะข่อยแต๊เนี่ยตกเลย <laughs> ตังบ้านถ้าจะข่อยแต๊ตกเลย
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวแม่น้อยเนาะ ลำอะ ข้าวเหนียวแม่น้อยแม่มัน คัดข้าวเหนียวมันเนี่ยครับ <laughs> ต่อ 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 ลำ เป๋นดีเป๋นลำ ฮ้อนก็ฮ้อนนะครับ แต่ว่ามันฮ้อนก็มันลำนะครับ นี่ครับ บะเขือ อันนี้เป๋นบะเขืออย่างมั่ว เป๋นฮ้องบะเขืออย่างมั่วเนี่ยครับ บะเขือเนี่ย จิ้มเข้าไปครับ จิ้มเข้าไป เพราะว่าเราเหมาะขนาดอะ
เหมาะขนาด
ผักฮาก อ๋อ ผักฮากอะครับ ผักฮากก็มี
ผักตำลึงอะ
หน่อข่าเนี่ยครับ
ผักแคบอะ
แม่ แม่มันลอกหน่อข่ามาหน่อยเนาะ
อ่ะ ผักแคบ เขาเรียกว่า
บ่เอา
ไม่ชอบอะ
ผักชะอมมันผักละ อ๋อ ผักแคบก็มีเนี่ย
ผักแคบอะ บ่ใจ้ผักชะอมนะ
อ๋อ นี่ผักแคบครับ
ผักตำลึง
ผักแคบนี่
มีแม่กิน
เนี่ยครับ ผักตำลึงครับ
แม่กินจะหมดอยู่แล้ว
อร่อยนะครับ แม่พิมพ์อร่อยขนาดนะ แม่พิมพ์ ถ้ามาเจียงใหม่นะ กินน้ำพริกตาแดงนะ อะลำ ลำโท้ ลำขนาดอะ
แต่ไม่เหมือนผักไหน บอกไม่ถูก
มีของดีของกิ๋นลำ บ้านเฮาก็มานำมาเสนอกั๋นเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ อีกหน่อยก็แยกขายกั๋นนะครับเนาะ ไปกาดไปฮิ ไปซื้อขาย ไปซื้อเปิ้นกิ๋นก็บ่ลำนะ แยะเหมือนเฮาแยกกิ๋นเองเนี่ยมันลำ คำว่าลำในตี้นี้เนี่ยบ่ใจ้ฟ้อนลำนะครับ มันแปลว่าอร่อยนะครับ กำเมืองก็อร่อย ยิ่งฟักเนี่ย ฟักทองนะ
แต๊ๆ กา
ฟักทอง
ลำแต๊ๆ
สำเนียง
ฟักทองนี่หวานแบบธรรมชาติ
สวัสดีเจ้า ไอโดนของลำป่าแห้ง ดอยเต่าก็ลำเด้อ อ๋อ ครับปี้ ครับ ลำกั๋น ส่งมาจิ้มพอเน่อ <laughs> ป่าแห้งดอยเต่าอะ
ป่าแห้งดอยเต่า
เนี่ย โอ้โห โอ้โห ตั้งแต่บ่าเจ๊าได้บ่ายั้งนะครับเนี่ย ข้าวเหนียวหมดเป๋นสองปั้นนะเนี่ย นึ่งบ้านเฮาคนเนี้ย นึ่งข้าวใส่กระติกกั๋นไว้นะ มันกุ้มกั๋นตึงวันนะครับเนาะ เลยคนในเวียกในเวียงก็มันหายาก ร้อนตลอด มันจะฮ้อนตลอดเนี่ย เปิดพอแม่ เนี่ย มันจะ ต้องเอาเนี่ย เอาผ้าใส่ไว้นะ ผ้าใส่มันจะอุ่นตลอด นั่นน่ะ ป๋าส้มแม่นก่อ บ่ใจ้ป๋าส้มครับ เป๋นน้ำพริกต๋าแดงครับเนี่ย น้ำพริกต๋าแดงเฮามาเยียะ มันอ้อล่อหน่อยนะ บ่ทำแบบแห้งนะครับ มันตึงลำนะ ปะโถ
ใส่มะเขือเทศด้วย
มะเขือเทศนะ ไปเอาตี้วัดมา มันใจ้ตุ๊เจ้าเทศเนี่ย มะเขือเทศ <coughs> แล้วมันตึงมื่นรสๆ อะครับเนี่ย แต่มันลำครับ ว่าใจ๊มือกิ๋นเนี่ยครับ ไอ้เข็มเอ้ย เข็ม เข็มไหมอะ กำหอกกับปันนะเข็มเนอะ
อารมณ์ ไอ้เข็ม ได้กิ๋นนี่ติดใจ๋หรอก ก็คือป้าสร้อยมาแม่จัน
เข็มเรียนแล้ว เรียนเสร็จหรือยังเข็ม เข็มเข้ากล้องหน่อยเข็มเอ้ย <laughs> ไม่หันกันครึ่งวันก็คิดถึงกันนะ อยู่ด้วยกันทุกวันทุกวันนะ น้องๆ ก็ไปเรียนออนไลน์กันแล้วครับ
สวัสดีครับ
ครับ ผมเรียนจบหรือยัง เรียนออนไลน์จบหรือยัง เรียนอยู่เหรอ
มันไม่ได้ยินนะ
ไม่ได้ยินนะ
ได้ยินแล้วครับ
อ๋อ เรียนจบหรือยัง เรียนจบหรือยัง
เรียนจบแล้วครับ
ทำอะไร พริกตาแดงอ่ะ
ครับ
ชอบว่ะ
อะไรอย่างนะครับ
เห็นชอบกินน้ำพริกตาแดงไหม
ก็ชอบอยู่ครับ
เออ เร็วๆ เร็วๆ เรียนไม่รู้เรื่องเลยเหรอเจ๊ตัน เจ๊ตันเรียนไม่รู้เรื่องว่ะ เจ๊ตันเรียนไม่รู้
ผมก็ไม่รู้
ก็แกล้งรู้เรื่องไปงั้นแหละ มันก็แค่ผักชีโรยหน้า มันก็แค่ผักชีโรยหน้า คิดอะไรมาก ขอให้เรียนก็เรียน
เนาะ ครับ ครับ
โอเค โอเค นี่ก่อนนะ เนอะ
ครับ
ก็เข็มก็บอกว่าเรียนไม่รู้เรื่องนะครับ เจ๊ตันหน่อย เจ๊ตันหน่อย เจ๊ตัน สงสัยเจ๊ตันทำงานอยู่ สงสัยเจ๊ตันทำงานอยู่ เจ๊ตันอย่าลืมเอาน้ำพริกนะ ค่ำๆ อ่ะ หรือว่าพรุ่งนี้ก็ได้ งานอยู่ อยากจะเชิญเจ๊ตันมาเข้ากล้อง <laughs> ทำงานอยู่บอกแล้ว ดีดี เบิดแลงมาเอาน้ำพริกเนอะ เบิดแลงอ่ะ เบิดแลงมาเอาน้ำพริกนะ ซูม
บวบ
บวบ บวบ บวบ ชอบ ลำเนาะ ลำ
เมืองเปิ้นว่าหยังอะ บวบ
น้ำพริก น้ำพริกต๋าแดง
มันน้อยกะปี้
น้ำพริกต๋าแดงเมืองน่านว่าเปิ้น อี้กะเอก เอกเนี่ยเนาะ เนาะ ถ้าเล็บมือดำแหมน้อยนะ ซ้ำลำกว่านี้ <laughs> มันลำกับว่าเล็บมือยาวเนี่ยครับ เนี่ย สุมาเต๊อะ เล็บมือยาวก็ กิ๋นก็ปากก็ปากเฮานะ กิ๋นก็กิ๋นเฮานะ เข้าตั๋วเฮานะครับ เจื้อโรคก็ย่างเต๊อะ <laughs> อื้อหือ อร่อยครับ สวัสดีแม่นะครับ สวัสดีทุกคนครับ กิ๋นข้าวแลง อยากกิ๋นข้าว ข้าวก่อ ข้าวงายเนาะ
ข้าวเตี้ยง
ข้าวตอนไปเนาะ ไปท่อง ครับ
ข้าวเตี้ยง ข้าวตอน
ข้าวตอนครับ สุดยอด อ๋อ หมดเรื่องอะ ผักอะ ลำๆ อ่ะ กิ๋นกั๋นสองสามคนน่ะ
อันนี้อร่อย
ทำอัน ทำอัน สุดยอด
มีอีกนะ
ขอเถอะ
ในหม้อก็มี
สุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายแล้ว หน่อข่านี่ลำนะ หน่อข่าเนี่ย เนี่ย
อันนี้จะไม่ได้อ่อนๆ
อ่อนๆ นะ ปี้น้ำพริกต๋าแดงเนี่ย ผักน่าทานครับ น่าทานมากเลย ผักสดๆ ซื้อกันเนี่ย ชาวบ้านเขาก็ปลูกกันนะครับ ปลูกกันตามบ้านตามจองเนี่ยเนาะแม่เนาะ ซื้อกันเนี่ยเนาะ
ก็ริมรั้วค่ะ
นี่ก็กระถินเนาะ
ผักละ
ฟักทองก็อร่อยนะ
ฟักทองเนี่ยเหมาะ
หวานธรรมชาตินะ ไม่ใส่น้ำตาล
ครับผม ธรรมชาติ ธรรมชาติคัดสรรนะครับเนาะ มันน้อยอะ มันน้อยนะครับ
ใช่ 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 บวบมันน้อย
น้อย
เออ ใช่
น้อยนะครับ เนี่ย มันน้อยอะ
มันก็ขึ้น
แม่ตอนแม่ปัด ใจร้ายอะไรแม่ปัด เขาใจดีต่างหากเนี่ย จะแตกปะ แตกผ้าน่ะเนี่ย ฮะ เอาเถอะ อ๋อ โทษ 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 นี่ครับ อันนี้ก็เป็นพี่สาวคนสร้อยนะครับ หน้าตาก็คล้ายๆ กันนะครับ พี่ส้มนะครับ
อ้วนผอมอะ อ้วนผอม
สวัสดีอันน้องดาเนียลเนาะ น้องดาเนียล บ่ได้เจอกั๋นเมินเลยนะ น้องดาเนียล น้องดาเนียล ฝรั่งจ้างซอ สบายดีนะ ฝรั่งจ้างซอ
อร่อยเนาะค่ะ เอาอีกนิดนึงเนาะ
<laughs> ฟังซอสักบทได้ก่ะ หลายวันก่อน เอาน้องไตตันมาก่อน
เห็ดหอมนะ
น้องไตตันเปิดกล้องเนาะ
อร่อยเนาะ
ปี้ โดนมากนะเนี่ย ถ้ามันจะกินขนาดนี้นะ
อ๋อ ลำ
เป๋นอย่างจิ้มเจมอะ
ลำไปลำเหง้าพัง
กิ๋น
ลำแต๊ลำว่าครับ แม่ปัดก่ำลังหิวอะ เนาะ เอาเถอะ สุดยอดอะ กิ๋นข้าวกั๋นนะครับมันเนาะ เดี๋ยววันหลังต้องเตรียมพร้อมก่อน รีวิวอาหารดีกว่า รีวิวอาหาร ยามแลงวันนี้ เด็กน้อยไปเรียน ยามแลงพาซวบวันนี้ เด็กน้อยไปเรียนกันครับ เรียนออนไลน์ ก็เลยมาเที่ยวบ้านแม่ยายที่แม่จันนะครับ อร่อยมากเลย โอเคครับ นำความแซ่บมาฝากแต่เพียงเท่านี้นะครับ ช่วงเย็นๆ พบกันที่ยามแลงออน ยามแลงชาแนลครับ โค้ชนบก็อยากจะมาคุย อยากจะมาทักทายหลายๆ เรื่องนะครับ ของเราก็เตรียมแผนที่จะซ้อมบอลกันแล้วนะครับ เพราะว่าปลดล็อกกันมาแล้ว น่าจะมีการได้ซ้อมบอลรวมทีมกันแล้ว ก็จะได้นัดแนะกันนะครับ โค้ชนบก็จะมาพบปะแฟนคลับฟุตบอลเอกพลอะคาเดมี่ที่ยามแลงชาแนลนะครับ ค่ำคืนนี้ก็อย่าลืมมาติดตามกันนะครับ โอเคครับ แม่ปัด โอ้ แม่สร้อยนี่ทอดเป็นแต่ไข่อะ แม่ปัด <laughs> ใจ้เนอะ แม่ทำเป็นหรือเปล่า เดี๋ยว <laughs> โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ พบปะกันบ่อยๆ อย่าเพิ่งเบื่อกันไปไหนนะครับ สวัสดีครับ